ไป
ไลฟ์สดแล้วนะ
เอาลำนุ่มแล้วเห็นตุนไหมลำนุ่มดอกปุ๋ยมีไหม
เอาไป ทำแค่กล่องแล้วนี่
มีไหม
ผมมีกับเขา
ลองหุ้งลูกไปไปเอาอยู่ที่
ก็เจอเอ็มจี
เราเวลองหุ้งโลกูไหมอันนี้ของใคร
อ๋อ
ฮะ ใครของใคร ฮะ เอาแล้วเกี่ยวกับเรา
มันอยากเราแห้งหรือมึงเหรอ
แล้วเบามันจะเขาได้อะไรสด
กับกับแก้มมาอีกตัวนี้
ก็เปิดให้กินแล้ว
มันคนละยี่ห้อนะตีมัน
มีอยู่ว่า
เขาจะกินอันนั้นมันจะเป็น
อ๋อเราไปกินพันอยู่ มันบอก
ไม่เราจะกินโรเบิร์ตอยู่
ห้องมัน รอหัว
พูดพูด
มึงไปเปิดที่ไหน
เดี๋ยวอยู่ห้องว่า
กุญแจของไหน
กุญแจไม่
เอาไม่เลยมันดูก็เอาไม่เลยมัน
เอาอะไรอ่ะ
หยิบมันเลยหยิบมันเลย
ยิบมัน
ไอ้มันไอ้มันเหลือมากแล้วตอนต้องสูบเดียวอันนั้นเนี่ย
ต้องดูเรื่อง เป็นเรื่องเป็นเรื่องก็เป็น
ห้องน้ำบน
ของหลาน บ้ามึงออกมันนาทีมันไปเลย
เออก็เรื่องเป็นเรื่องรู้อยู่เลย
อันเอาแนวเปิดเด้อแนวเปิดโยงเด้อเด้อบังบังเปิดมันน่ะ
นี่มีเนี่ยเปลือก
บังเปิดมันเนี่ย ไฟฝ่านบ่
ไม่ป่าอะไร
มีไฟฝ่าอยู่ทั้งห้องอยู่ตัวฉันกลับมาเลย
มาลุกใส่อยู่หรือว่าเอาเลย
ขึ้นดังมาก ขออนุญาตแถลงแถลงข่าว เรื่อง ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก เรื่อง ตอน ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ว่า มีใครจะออกบ้าง ได้บ้าง ไปบึ้ง ไม่ทำเป็นไม่หรอ เกณฑ์ มันเป็นช่างเป็น หรอเอาเสียงแดงอันนั้นเป็น ช่างเป็นอันมันจะเป็นปึ้งไหม แล้วก็อ่าน สวัสดีนะครับใครที่เข้ามาแล้วขออนุญาตกดไลค์กดแชร์ ให้หน่อย คือค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเราก็ได้ก่อตั้งกันมาปีหนึ่งแล้วนะครับซึ่งปีนี้เราก็ขยับขยายกันหลายแบบซึ่งค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนี่ครับ บอกปฏิเสธได้ว่า ตอนนี้กำลังเติบโตคนกำลังรู้จักเยอะ คนกำลังรู้จักหลาย ศิลปินโตเกียวมิวสิกค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแบ่งออกเป็นหลายส่วนอาทิเช่น ศิลปิน ศิลปินนักร้อง ศิลปินนักร้องนี่คือหมายความว่า ร้องเพลงขับร้องขับกล่อมร้องเพลงหมอลำลูกทุ่งอินดี้สตี้วาไรตี้หมอลำได้หมดเลย แล้วมีแดนเซอร์ แดนเซอร์ก็ถ้าเป็นแดนเซอร์ก็จะจำไม่ยากเพราะแดนเซอร์เรามีหกคนนะครับ แดนเซอร์ชายปีนี้เขามีหกคนที่ผ่านมาเราไม่เคยเราไม่เคยมีเกินนี้เรามีแค่นี้จริงๆเอามาเยอะไหม
บอกเรา
ไปเรียนไหนด้วยเนาะ
เอายี่ห้อ
ไม่ว่าไปเรียนไหนบ่ ฝากก็ซื้อ
มาจีเบิร์ดก่อนเออไปขึ้นมา
มันเป็นเรื่องของเรา
เอาให้ ป๊อปกับอาร์มดมคนละอันพอจบน้อยเก็บไว้ในห้องเลย เอาป๊อปกับน้ำน่ะดอก
มันเป็นตรงนี้นะ
ป๊อป
ดมป๊อป ไว้
แล้วต้องบอกว่า
มึงเหมือน
ถามว่าไปอันนี้ซื้อมาตายนะ
แกะออกขึ้นมา
เป็นภาพกัน
คือปีนี้ขออนุญาตพูดใครเข้ามาแล้วกดแชร์นะครับซึ่ง วันนี้จะอธิบายให้ฟังว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับซึ่งปีนี้เราคนมันเยอะขึ้น งานเรามันก็เยอะโอ้เป็นอย่างดีผมเนี่ย
รายการรายการทำงานเลย เอาเปิดให้ก่อนดู
เอามาเนี่ยเปิดให้เอามาเนี่ยเนี่ยเช็ดเอง
เราตรงนี้
ป้ามีดอกไม้ขวดละหมื่น
เปิดเซฟ
ซึ่งปีนี้ งานเรามันเยอะ เออเอามา
อ๋ออยู่ในนั้นก็มีด้วยล่ะแก้ว
ไปซื้อวะ
เอาแต่แล้วจังห้า
ไปซื้อไหมบ่
แก้วอันนั้นน่ะแก้วอันนั้นก็มีได้อยู่ในนั้นน่ะ
ว่าเด็กมีกินเวลาแท้
ก็ เสีย
เมาละศูนย์ในคนละกันนึกแตกกินเมื่อเกี่ยวไว้
เอาบอกเป็นแล้วกับน้อง ค่ายเป็นโตเกียวมิวสิกก่อตั้งมาปีกว่าแล้วก็มีแดนเซอร์ชายหกคนนะครับ ซึ่งเขากับเคยเต้นกันเทื่อละสองชั่วโมงสามชั่วโมงสองชั่วโมงอย่างมาก องค์ประกอบสองชั่วโมงอย่างมาก ซึ่งปีนี้ก็มีงานเยอะเราเรารับงานวงใหญ่มากขึ้นนะครับ แล้วเราเราเราก็จะลำบากมากขึ้นหมายว่าเราจะเหนื่อยมากขึ้น เขาถึงเมื่อไหร่ก็เก่าเขาจะว่าสบายคือเก่าพี่น้อง เอาแล้วมาเอาที่แกะมา
นี่บอก
ใช่
ก็ใส่แบบ
บอกว่าต้องสีกันก่อน บางคนถามว่า ใครจะไม่ไปต่อบ้าง ก็มีหลายคน ก็มีหลายคนที่มาปรึกษาบอสมาคุยกับบอส บอสก็ไม่ได้ห้ามว่าใครจะออกไปไหน เพราะว่าทุกคนต้องเติบโต ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง บางคนก็อาจจะไม่ไหวเพราะว่างานมันเยอะปีงานเรามันรูปแบบงานเรามันยิ่งใหญ่มากขึ้น บางคนก็อาจจะบ่ไหวบางคนก็อาจจะ รู้สึกว่า ไปอ่อนเพื่อบ่ไหวเพราะปีเมื่อกี้มันเหนื่อยมากจริงๆวันละสองงาน
เดี๋ยวอยู่นะ
ยังก่อน
ผมก็เลยบอกว่า ใครบ้าง ที่จะไม่ไปต่อในปีนี้ยกมือขึ้น เขาก็ไม่มีใครยกมือขึ้นดิเอาไปทิ้งเลย
ว่ายังก่อน
อืม ไม่มีใครยกมือขึ้น
เล็บใส่เกี่ยวนะเกี่ยว
แต่พอหลังไมค์มาเขาก็บอกว่า ปรึกษาบอสหน่อย มันก็บอกกิน
อะไรวะ รู้มึงเรา
มันก็บอกกิน
เนาะ
บอสบิ๊กก็เลยมานั่งไลฟ์สดว่าแต่ว่าจะ เอาไม่บอกกินได้เปลี่ยนสู
เนาะมีเอง
เอาไปเฮ็ดเอาไปเฮ็ดเอา ไปเฮ็ดจะผลมันต้องมาด่าเสียหลังบอสไปเฮ็ดดี นี่เนี่ยตัวนี้
เอานี่ก็ได้เหนียว
บาเนียน ส่วนตัวผมน่ะ ผมพร้อม support ทุกคนอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ ปีนี้ปีนี้แดนเซอร์หญิงเข้ามาเยอะ แดนเซอร์ชายก็จะมีคน ออกอ่า ปีนี้แดนเซอร์ชายออกหลายคน แต่ที่แน่ มีหนึ่งคนออกแล้ว ไม่รู้จะออก ไม่รู้จะออก ยกเซตไหม อันนี้เป็นความเทียนอันนี้ความจริง เพราะว่า บอกเราว่า ปีหน้าเนี่ยไม่ใช่ปีหน้าสิเดือนตุลาเนี่ย งานมันหลายทีดี งานห้าชั่วโมงก็เยอะเราต้องไปบุกป่าฝ่าดง คอนเสิร์ตสองชั่วโมงไม่สบายเอ้ย คอนเสิร์ตวงใหญ่ on tour ห้าชั่วโมง มันจะลำบากแล้วมันจะมี step ในการทำงานเยอะมากขึ้นกว่าสองชั่วโมงที่เราไปแบบร้องเพลงคอนเสิร์ตมันนักร้องอินดี้อ่ะสองชั่วโมงที่เคยไปอันนั้นมันจะมันจะมันจะง่ายแต่ว่าความว่าห้าชั่วโมงมันก็จะลำบากหน่อย เออความว่าชั่วโมงแต่สำหรับบอสบิ๊กหนังไปได้อยู่แล้ว ปีนี้นักร้องไม่มีใครออก นักร้องพร้อมสู้ แต่ว่าแดนเซอร์จะมีคน move ในรูปแบบไหนเดี๋ยวรอมาแถลงข่าวอีกทีนึงเพราะว่ายังไม่สรุปชัดเจน อย่างที่ เป็นทางการตอนนี้สรุปเป็น เป็นคนเป็นคนเพราะเขาเขาเขาเข้ามาหาบอสบิ๊กอะทีละคนเขาไม่เขาไม่ได้มาเป็นแก๊ง
โอ้ ห้า
เขาไม่ได้หามันเขาไม่ได้มาหาบอสบิ๊กเป็นกลุ่มมามามาเป็นคนเป็นคน สำหรับไฟนี่ ใครจะไปจะอยู่พร้อม support ขอแค่ไปลา ขอแค่มาไหว้ อืมแต่ไม่รู้ว่าจะออกกันยังไงนะ ออกแบบไหน ออกแบบไหนก็ ต้องรอติดตามแต่ไม่ได้เล่นตลกไม่ได้คอนเทนต์ บ่ได้เว้า บ่ได้เว้า บ่ได้เว้าแบบว่าเล่นเล่นหัวหัวอันนี้เว้าจริงนะครับ น่าจะไม่เกินสิ้นเดือนจะได้ประกาศว่าใครอยู่ใครไป และปกติหรือเปล่าคะที่เข้าเข้าอย่าง อะไรหมายว่าอะไร โซดาจะบูดแล้ว ดื่มไปไป โซดาบูดอีดี ปีนี้นะครับแดนเซอร์หญิง อ่าถ้าแดนเซอร์ชายเซตนี้ ออก move ออก move ออก move ออกจาก อ่าเซตแดนเซอร์ผมก็จะรับแดนเซอร์ชายเซตใหม่เข้ามา ครับซึ่ง support พวกเขาอยู่แล้วเขาจะทำอะไรผมก็ support อยู่แล้ว อยากไปทำหนึ่งสามสี่ผมก็ support แต่ว่า มันมันยังไม่ชัดเจนแต่ว่าบอกบอกก่อนว่าปีนี้นะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแดนเซอร์นะ นะครับซึ่งเยอะอยู่ <laughs> เยอะอยู่ หลายเยอะ รอติดตาม เดี๋ยวให้น้องๆเขามาพูดเองว่าเขาจะไปไหน ออกอะไร ออกไปไหน ให้น้องเขาแบบว่า อาร์ตี้แก้วแรกก็เป็นแก้วตรงนั้นแหละ เพราะน้องมีย่าน้องมีกอไม้ไผ่
ใช่หรือไม่
ไม่มันมันเป็นมันเป็น
อ๋อ
มันเป็นเรื่องปกติเป็นไม้โอ๊ก
ได้แพงที่เลยนะ
มึงกลับมาแกก็ไปกู
หึ
เอาอย่างนั้นให้กูอันนี้เอาอันนี้ไปที่สุดตุยออกไปซื้อมันไม่ใช่ฝุ่นเป็นไม้โอ๊ก แดนเซอร์ แต่ว่ายังอย่าเพิ่งสรุปอะไรนะ อย่าเพิ่งสรุปอะไรเพราะว่า รอสรุปสิ้นเดือนอีกทีนึง รอสรุปอีกทีนึงอีกทีนึงตอนตอนเนี้ย มีคนมาหาส่วนตัวแล้วหลายคนแล้วว่า จะ bye bye บอกเลยว่าว่าเป็นอย่างเดี๋ยวบอยจะพามาไหลสวยบ่ต้องกังวลเด้อ
กินไว้แค่เป็ด
ว่ามันเราอย่างก่อนซุ่นซุ่นไหม
เกียงเสียงสุด
เสียงซุ่นตี
เก่งว่าที่เบิ้งไหว้น่ะของแพงได้หนิ
ยึดเปลี่ยนแท่งเลยวะ
แพงได้หนิ
จริงๆแล้วบอสบิ๊กก็ บอกทุกคนได้ว่าปีนี้นักร้องใครจะออกไหมเพราะปีหน้าบอสบิ๊กซีเรียสจะมาร้องเพลงมาตู่มาติไม่ได้ อืม
คน
จะมาร้องเพลงมาตู่มาติไม่ได้
เจ็ดคน
สรุปก็คือออกแต่ยังไม่รู้โอ้ยน้องพูดมาให้ลุ้น
อืม
ออกมีคนออก
มือถือปากออก
แต่ว่าให้ลุ้นว่าใครจะออกบ้างออกมากกว่าครึ่ง ครึ่งก็คือแดนเซอร์มีหกน่าจะออกไม่ไม่ไม่น่าจะออกเกินสาม ออกไปใส่กับบอลูเพราะติดตามแต่ว่าเพิ่นบอกมาแล้ว มันเพิ่นบอกมาแล้วเพิ่นแจ้งมาแล้ว แต่ไม่อยากให้ดราม่านะไม่อยากให้ดราม่าอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าอะไรหนึ่ง แต่ว่างดเอลอันคุณหมอว่ากินได้แล้วมาแล้วนี่มาหน่อย คุณหมอว่าโทรมาแล้วกินเลยว่าสิคุณหมอวางสิ กินเลย กินแก้วเดียวได้อยู่มันเป็นอันนี้มันเป็นน้ำผลไม้มันไม่ใช่มันไม่ใช่พวกกันเหล้าพวกยา นั่นแหละพี่น้องก็เลย ก็เลย มาบอกให้ซิลกับว่าอย่าอย่าเพิ่งดราม่านะเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนดราม่าทีเดียว เดี๋ยวสิ้นเดือนดราม่าทีเดียว ออกไปเป็นนักร้องอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมบอกแค่ว่าใครจะออกให้บอกล่วงหน้าเพราะว่าสิ้นเดือนนี้แดนเซอร์ใหม่ผมจะเข้ามาสิบสองคน สิ้นเดือนนี้แดนเซอร์บอบบิ๊กพี่วันฟิเนียเข้ามาสิบสองคนซึ่ง หนึ่งในนั้นก็เป็นน้องของพี่วิทย์เออหนึ่งในนั้นก็เป็นน้องของพี่วิทย์ น้องพี่วิทย์ที่เป็นแดนเซอร์ชายของเรา เหมือนมาเป็นแทนความรู้สึกว่าเออ อย่างน้อยพี่วิทย์ก็ มีน้องมาทำงานที่นี่ เห็นน้องเห็นน้องอีหลาหน่อยน้องพี่วิทย์นี่ น้องอาจจะยังไม่เก่งมากแต่ว่าดูท่าทางแล้วน่าจะไปได้รุ่งน่าจะเป็นขวัญใจมหาชนได้ นะครับแดนเซอร์หญิงปีนี้แดนเซอร์เรามีสิบสองคน สิบสองคนแดนเซอร์หญิงแล้วแดนเซอร์ชายอีกหกคน รับแดนเซอร์รับแดนเซอร์ถ้าตอนนี้ออกยกเซตไม่รู้ว่าจะออกยกเซตไหมนะ อันนี้ไม่รู้ว่าจะออกยกเซตบอ คันจะออกยกเซตไปเป็นนักร้องบางคนก็ไม่นักร้องนะพี่น้อง รับคนขับรถไหมอ๋อที่มีอยู่ก็จะเอาออกอยู่แล้วจ้า มันไม่มันไม่มีที่มันไม่ไม่มีเงินเดือนจ่ายแล้ว คนเยอะมากขึ้น บุคลากรเยอะมากขึ้นบริษัทเติบโตค่ายเติบโต เราจะไม่มีเวลามาจิกลิกจกหลอก เออเราจะไม่มีเวลามาจิกลิกจกหลอกในการ ในการที่จะ เกิดมา เป่าซ้ำเป่าซา ผมมักทำ ปัจจุบันปีนี้ในเวอร์ชันผมเนาะ ผมทำงานแบบความสบายใจมากกว่า เพราะว่า ผมสู้ไหม ใครพร้อมจะสู้ก็ก็สู้ใครไม่สู้ก็ ต้องแยกย้ายเพราะ เสาหลักคือคนนี้ถ้าเสาหลักสู้ คนอื่นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเสาหลักล้มล้มกันทั้ง อาคารถูกบ้าง ไฟก็เลยวาง อ้าว ประชุมวันที่สี่นี้ประชุมใหญ่ทั้งบริษัท วันที่สี่นี้ประชุมใหญ่ทั้งบริษัทเลย ครับ มาหมดเลยนักดนตรีมาสิบสองคนแดนเซอร์สิบสองคนแดนเซอร์ชายอีกหกคน แผนกเสียบคนแผนกเครื่องเสียงเวทีฉากแสงสีเสียงมาเกือบปีนี้เราใช้คนประมาณสองร้อย บุคลากรประมาณสองร้อย ปีนี้เราใช้บุคลากรประมาณสองร้อยชีวิตในการขับเคลื่อนในแต่ละวัน เออ เอฟ ซี Sound พร้อมสู้เคียงข้างบอสเออ S O F S Sound โอเค คือผมหนักบอกเลยว่าอยู่กับเราเนี่ยสบายอยู่กับเราเนี่ยคือสบายใจสุดแล้วแต่ว่า เหนื่อยไหมเหนื่อยทำงานทุกที่มันเหนื่อยอยู่แล้วพี่ อืม ทำงานอันนี้อันนี้ไปทำหน้าใหม่มาเป็นไงบ้างปังไหม ตาก็ไม่รวยเพราะเราไปทำหน้ามาแบบเลิศๆที่ เค อาร์ เอ็ม โรงพยาบาล เค อาร์ เอ็ม อย่าเพิ่งพูด เค อาร์ เอ็ม เดี๋ยวมันจะลามไปถึงพี่โน้ตพี่พี่หมออีกเดี๋ยวค่อยว่าอีกอีก part หนึ่ง ข้างหลังลูกพับเลยคะ ข้างหลังอันลูกลูกอันนี้ อ่าทีเนี้ย ไว้วางใจได้เลยว่าการแสดงของเรายังคงคุณภาพเหมือนเดิม เก่าไปใหม่มาเป็นเรื่องปกติ คอยคอยจะบอกไว้ก่อนด้วยว่าเก่าไปใหม่มาเป็นเรื่องปกติ ทุกครั้งที่มีการออกเข้าบริษัทโตเกียวมิวสิกหรือค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกในนามที่ เอฟ ซี รู้จักกันในโซเชียล ทุกครั้งที่มีการออกเข้า เป็นเรื่องปกติและจะมีการปรับเปลี่ยนพัฒนา เอฟ ซี จะตื่นเต้นตลอดเวลา ยิ่งปีนี้เราใช้บุคลากรเอาตรงนะคอนวอยสิบนักดนตรีสิบ นักร้องแดนเซอร์ประมาณสามสิบ เท่าไหร่แล้วสิบยี่สิบห้าสิบ แดนเซอร์อีกสิบสอง รถจอยอีกสิบ เวทีอีกสิบ เมื่อไหร่ ทีมไฟอีก